ดอกไม้พลาสติก อันนี้มุมถ่ายนะ มุมถ่าย ภาพ นี่ก็ดอกไม้พลาสติกทั้งนั้นเลยครับ เดี๋ยวไปดูดอกไม้จริงดีกว่า ดอกไม้พลาสติกทั้งนั้นเลย มุมถ่ายภาพสำหรับคนที่มาเที่ยวงานที่นี่นะ จะมีฟางให้ถ่ายนั่งถ่ายรูป นั่งฟางหน่อยปึ๊บ แล้วเราก็ให้ถ่ายนะครับผม แล้วก็เห็นต้นไม้นะฮะต้นไม้นะมีดอกทานตะวัน มีดอกทานตะวัน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู นี่ไปดู เขาเรียกเขาน้อยนะ คือเขาน้อยมันเขาน้อยจริงๆนะไม่ใช่เขาเยอะไม่ใช่เขาใหญ่ เขาน้อยเพราะมีเขาแค่นี้ นิดเดียวเรียกเขาน้อยนะฮะ ตรงนี้คือมุมถ่ายสำหรับคนที่มาเที่ยวงาน มาถ่ายภาพหน่อยแต่อาจจะลำบากนิดนึงเพราะว่าที่ดอกไม้มันต่ำนะฮะ อันนี้คือ งานมะม่วง ปากท่อ นะฮะปากท่อนะ ดอกไม้ที่นี่คือดอกไม้ พลาสติกครับผม ดอกกุหลาบโอ้โหดอกใหญ่นะ แต่เป็นดอกไม้พลาสติก นี่ครับคือ หอประชุมอำเภอปากท่อ ราชบุรีนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู เขาน้อย นะฮะนี่เราจะดูนะ นี่หงส์นะครับหงส์หงส์ หงส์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  นะครับหงส์นะครับผม แล้วเราก็จะเห็น เขาน้อยครับผม ตอนนี้จะพามาเที่ยวเขาน้อยครับไม่เคยมาครับ เป็นครั้งแรกครับผมนี่คือเขาน้อยนะครับผม นะฮะเขาน้อยนะครับผมนี่เขาน้อยนะฮะ ไม่ได้เขาเยอะนะครับเขาน้อยมีน้อยมาก นะตรงนี้ก็จะมีนะฮะ นะฮะ กลางคืนก็คงจะสวยนะเพราะประดับประดาด้วยไฟนะฮะ นะมีมุมให้นั่งดูนะฮะ เราก็จะเห็นต้นไม้นะฮะนี่คือ นะฮะ เนี่ยมีหมูนะครับผมหมูนำโชคนะครับผม หมูปากท่อฮะแล้วก็มะม่วง ทอง ตอนนี้ใครเปิดเพลงเนาะ เปิดเพลงครับ ตรงเพลงออกแล้ว นี่เราขึ้นมาแล้วครับผม ขึ้นมาแล้วครับผมเราก็จะเห็น ว่า นะ เดินต่อไป เดินต่อไป โอ้ เราจะรู้ว่าสูงขนาดไหน <laughs> สงสัยต้องกินยา มาด้วยท่องเที่ยวด้วยในตัว เรามาดูบรรยากาศข้างบนดู ก็พักเหนื่อยหน่อยฮะ นี่เขาน้อย เขาน้อยของ อำเภอปากท่อครับผม จังหวัดราชบุรีนะครับผม ตอนนี้ที่เห็นอาคารด้านหน้านะครับผมอาคารด้านหน้านั่นคือ ที่หลังคานะคือ ที่การแสดงของคืนนี้ครับระหว่าง น้อง ลีโอกับพี่ซันนะครับผม คืนนี้ เหนื่อย เราขึ้นต่อไปครับผม ว่าจะถ่าย แนวตั้งนะเนี่ย โอ้เด็กก็ขึ้นลอดขึ้นต่างหาก ไอ้นี่เราขึ้นมาข้างบนเลย มาดูพระ พรหมนะพระพรหมนะ น่าจะเป็นพระพรหม เขามีแค่นี้ครับเขามีน้อยมาก ตรงไหนเปิดเพลงแล้วเนี่ย พระพรหมครับพระพรหมขึ้นไปไหว้พระพรหมนะ เปิดซาวดนตรีเสร็จแล้ว เดี๋ยวกลับไปเปลี่ยนเพลงบรรเลงให้ เพราะ โอ้ นี่นะครับพระพรหมนะครับผม ด้านหลังพระพรหมก็เป็นนี่ฮะเขาน้อยครับผม มีป่านะครับผม แล้วมองเห็นท้องทุ่งนาเห็นโรงงานครับผม เหนื่อย นะ ดอกไม้เราเห็นในดอกไม้ ดอกจำปี จำปาจำปีแต่รุ่นนี้ครับ เขาเรียกอะไรเนาะ นะเราเห็นท้องทุ่งนานะครับผม นี่บรรยากาศนะฮะ ข้างบนนะจะมองเห็น ท้องทุ่งนานะครับผม ตอนนี้แม่ค้าก็ขายของครับผม หรือว่าฝั่งนู้นไป สะดวกแต่ฝั่งซ้ายมือนี่ก็จะเล่นได้เลนเดียว นะ ใครที่มาจากกรุงเทพมาถึง สี่แยกปากท่อก็เลี้ยวซ้ายก็ถึงอำเภอปากท่อแล้วครับ ตอนแรกนึกว่ามันไกลขนาดไกลมากที่ไหนอยู่ตรงใกล้ๆนี้เอง นะ ก็จะมองเห็นนะฮะ วัดเขาน้อยครับไอ้ที่เขาน้อยไม่ใช่วัดนะเป็นที่เขาน้อย ให้คนมาถ่ายภาพแล้วก็ มาไหว้พระพรหมนะฮะ แต่ว่าเขาจะลอดรั้วไปนะ ไปนั่งตรงนี้กันนะฮะ ไปนั่งคุยกันอะไรประมาณนั้นเนาะ นะฮะ แต่คงไม่ หล่นโครมนะฮะคงไม่หล่นโครมไปนะฮะ คงจะแน่นหนานะฮะ เด็กๆเขาจะมานั่งเล่นกันเนี่ยดูนะ เขาไม่ได้ขึ้นตามบันไดเขาลอดนะ ไปตั้งเก้าอี้แถวนู้น นะ กลางคืนก็จะมีไฟประดับประดา ให้ดูสวยงามสำหรับคนที่มาเที่ยวก็จะมาไหว้พระพรหมที่นี่ นะ ที่นี่จะมีของกินครับด้านนี้ก็จะมีมะม่วงเยอะแยะเลย มาขาย แต่ช่วงนี้ไม่อยากกินมะม่วงเพราะว่า เขาบ่มแก๊สแล้วมันไม่อร่อยมัน กินแล้วท้องเสีย นะ แต่ที่นี่หมูตัวใหญ่จังเลย นะข้างล่างจะเป็นแบบที่ ถ่ายรูปกับดอกไม้ที่สวย นะ Bye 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 เนี่ย นี่นะนี่คือเสาชิงช้าชิงช้าสวรรค์เนี่ย เดี๋ยวคืนนี้คงงามแน่ๆเลยครับผม แล้วก็มีเรือไวกิ้งนะมีของเล่นให้เด็กๆเล่นกัน มากมายนะตรงนี้ มาดูมุมนี้ก่อนมาดูมุมนี้มุมนี้ก็สวยงามนะ นะ เราจะมองเห็นด้านล่างอันสวยงามนะฮะ แต่ไม่โดนลงครับลงได้มันเดี๋ยวหัวขมำ นะ ตอนนี้ห้องดนตรีห้องการแสดงก็กำลัง ไม่มียังแม่แม่ยังไม่มาเลยครับเนี่ยตอนนี้แม่แม่ยังไม่มาครับเพราะว่า คงจะมาประมาณสักทุ่มหนึ่ง หรือ6 โมงเนี่ยครับผม ตอนนี้แอดมาถึงก่อนนะครับผม มาถึงก่อนก็เลยมาดูไลฟ์ก่อนว่าที่นี้เป็นบรรยากาศเป็นยังไงนะ ให้ดูสำหรับคนที่ ไม่เคยมาที่นี่ก็ได้ดูว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะฮะ เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะฮะ จะไปคุยกับแม่ค้ามะม่วงก็ ไม่ซื้อก็คงจะเขาจะว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ เพราะว่าเพิ่งกินข้าวอิ่มๆอยู่ ดูบรรยากาศก่อนครับคืนนี้จะค่อยดู คืนนี้ก็จะดูว่าจะไลฟ์สดไปก่อนแล้วก็ พอการแสดงอาจจะไม่ไลฟ์นะเพราะว่าต้องถ่ายคลิปไว้นะฮะเพราะตอนนี้ ไม้เซลฟี่มันหัก แต่ไม่รู้ว่าอาจจะต้องถ่ายอาจจะต้องทำยังไงที่จะถ่าย ถ้าไลฟ์ก็ต้องหาทางวิธีถ่ายรูป งานคลิปให้ได้นะฮะเพราะมี2กล้องแต่กำลังหาสั่งซื้อไม้เซลฟี่อยู่ เพื่อมาเป็นไม้เซลฟี่คู่ เอาไว้สำหรับถ่ายคลิป ไม่งั้นเราจะไม่มีคลิปที่ นอกเหนือจากการไลฟ์สดเพราะไลฟ์สดนี่ยังไงสีการไลฟ์สดกับการถ่ายคลิปจริงๆมันสู้กันไม่ได้ ถ่ายคลิปย่อมสวยกว่า ไลฟ์สดนะครับเพราะไลฟ์สดบางทีอาจจะมี สัญญาณเน็ตไม่ดี นะ ตอนนี้ก็ร้านค้าก็มีขายนะมี เริ่มมาขายมะม่วงนะครับผม 6 ล่อง50นะผม มันขุนสีดอกน้ำดอกไม้20 บาทโอ้แต่ลูกเล็กครับผมลูกเล็ก นี่ก็ม่วงนะ มะม่วง เดี๋ยวเรามาดู โอ้เขามากันแล้วเนี่ย แม่เขามากันแล้วเนี่ย บางส่วนมาแล้วมาถ่ายรูปกันแล้วเนี่ย โอ้ เขามากันแล้วแม่แม่ลีโอ มาถ่ายหน้าเวทีนะครับถ่ายหน้าเวที โอ้วันนี้ใส่เสื้อสีแดงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้เป็นนะฮะอำเภอปากท่อที่ว่าการอำเภอปากท่อนะฮะ วันมะม่วง แม่ขวัญสระบุรีเนี่ย แม่ขวัญสระบุรีมาแล้ว แม่ขวัญสระบุรีมาแล้วแม่ขวัญสระบุรี ก่อนเล่นงานก็จะมาถ่ายบรรยากาศไปก่อนนะครับผม ถึงตอนจริงอาจจะถ่ายคลิปอาจจะไม่ได้สด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมแม่ขวัญสระบุรีครับผมโอ้คนดู
ไม่ใช่ อันนี้แม่ต้อย
แม่สร้อยเหรอ
ต้อยแม่ขวัญนี่คือเขาฝากโอน
อ๋อ อ๋อแม่ขวัญฝากอ๋อแหมแม่สร้อยเอาแม่สร้อยร้องไห้วันนั้นร้องไห้อ่ะ โดนหยิกอ่ะ วันนี้มาวันตะวันเลย แม่สร้อยแม่สร้อย อ๋อของฝันแม่ของฝากเป็นของแม่ฝัน แม่สร้อยโดนหยิกวันนั้น วันนี้ก็เป็น วันนี้ก็ ขอบรรยากาศแล้วกัน
วันนี้มานี่เหรอ
มาแต่เช้าเลยมาเร็วจังอะ
ก็กลัวรถติด
เหรอ นึกว่าอยู่ไกลแค่นี้เองตอนแรกผมว่ามันไกลไกลนะ
ไม่ไกล
มาอยู่ตรงนี้เองอะไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ เคยมาสี่แยกปากท่อแต่ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้ นึกว่าไกลนั่งรถมานั่งรถเมล์มารถตู้รถเมล์รถตู้มา
แล้วมาไงเนี่ย
รอรถตู้พักกลับมาด้วยกลับไงเลย
จริงปะน่ะ จริงปะน่ะ ถ้าไม่รู้กลับไงจะได้กลับรถตู้ด้วยกัน
ไม่คือว่า คือเราไม่รู้ไหมเพราะว่ามันไม่มีรถกลับเลยเพราะว่ามันดึกแล้วมันเรากลับที่ไม่ได้เลยอะ
เออก็ไปได้อยู่
ฮะ เพราะอยู่แถวไหนอยู่แถวไหนนะอยู่แถวไหน บ้านอยู่แถวไหน
ก็ส่งหลายที่เหมือนกันนะ นน
ผมมาอยู่แถวเนี้ยแถวนครปฐม ไปได้หมดอะผมไปได้หมดอะไปลงไหนก็ได้หมดอะ
เดี๋ยวต้องรอดูรถคันไหนที่เนี่ยพอได้แล้วนี่มัน29
นะ เพราะว่าผมว่าจะถ่ายน้องโลแล้วเรากลับไม่ได้คือไปอะไรที่มันกลัวกลับไม่ได้คือมันไม่มีรถกลับวันนั้นน่ะไปที่น่ะผมไปผิดที่เลยว่า ผมไปผิดที่ไปโลตาไอโลสันบริษัทน่ะผมไปอยู่ชลบุรีไปรู้อยู่บ่อวินไปคนละที่เลยโหเซ็งเลย
อ๋อไม่รู้แล้วก็เลยไปงานอั้นเหรอ
ก็วันนั้นไปโรบินสันโรบินสันพีสตาร์ใช่ไหม
อ่า
มันมีหลายสาขา แต่ไม่รู้ว่าอยู่บ่อวินผมไปอยู่ไปที่ตัวเมือง
อ๋อ ไปที่เลย
ไปผิดที่
วันนั้นสนุกมากเลยอ่ะ
ก็น่ะมันอยู่คนละที่ไปไม่ทันแล้วตอนนั้นไปถึงตั้งมา4 โมงเย็นแล้วไปไม่ทันแล้ว
ก็เลยไปงานอั้นเลย
ก็ไปอั้นเลยเพราะมันอยู่ใกล้ๆกันเนี่ย ตลาดนินจา
อ๋อ
ที่จริงไม่ได้ไปอยากเป็นนั่นเราจะไปถ่ายลีโอ
ก็ยังว่าเอ๊ะไม่เห็นทุกทีเห็นมาหามาถ่ายวีโอจะไปถ่ายอั้น
พอลีโอเขาอยู่เพราะว่าไอ้โรบินสันเนี่ยเขาหลงเขานึกว่าลีโออะไรที่นั่นเขามาเลยคนมาถามว่าเอาลีโอมาบอกไม่ใช่เขามีเหมือนกันแต่เขามีพวกเวียงมาเล่น
อ๋อเขาไปผิด
มันโรบินสัน
ที่เขาไปโรบินสันนะเขาไปบ่อวินนะคนละที่เขาไปผิด
มันมีหลาย มันมีสี่สาขา แต่นี่มันไม่มันตัวหนังสือว่าบอวินมันสั้นเล็กเราไม่เห็นว่ามันโยวินไง
อ๋อ
มันมีชลบุรีมีตั้งสี่สาขา
อ๋อ
อยู่ตรงนี้ตรงเรื่องนี้แล้วก็ไปที่นี่ปุ๊บอ้าวเฮ้ยไม่ใช่นี่หว่าตายแล้วมาดูที่อ้าวบอวินตายคนละที่เลย
ต้องไลฟ์สไตล์ด้วยไงบอก
มันไม่รู้ว่าเป็นบอ
โอ้วันนั้นสนุกมากเลยอะวันนั้นแบบ
เพราะบอวินเราไปไม่ถูกแล้วเพราะอะไรเพราะมันคนละทางแล้วอะ
ใช่ใช่
บอวินต้องไปทางอีกเส้นหนึ่งเพราะว่ามอเตอร์เวย์ไปอีกเส้นหนึ่ง เพราะเราไม่ได้มาทางเส้นนั้นเราเห็นว่าเฮ้ยดูแผนที่โรบินสันทางใต้ชลบุรีปุ๊บมันก็วิ่งมาทางไอ้ มันวิ่งหลายเส้นเลยกันนะเฮ้ยมันกี่สายวะเนี่ยพอถึงตัวมือบอกซ้ายมือเนี่ยโรบินสันพี่จะตายเหรอซ้ายมือเหรอ
อืม
ไปเสร็จ
ใช่โรบินสันมีเยอะ
มันหลายสาขาไงแล้วตอนนี้เราเห็นบอวินทีหลังเอาตายหาบอวินนี่หว่าตายแล้วบอวินไปไม่ทันแล้วก็เลยมาถ่ายร้านต่อจังหวะพอดีเลย
เดี๋ยวตามไป
<laughs> วันนั้นไม่ได้ฟาวเลยไปนั้นวันนั้นก็เหมือนกันกลับไม่ได้เลย อาศัยครูเกตนั่นแหละเลยได้กลับเข้ามาเพราะว่า
อ๋อ
เราไม่คิดว่ามันจะไป คิดว่าถ้าอยู่เล่นทุ่มหนึ่งนะเรากลับได้
งานอั้นคนเยอะไหม